อัน
เออ
อีหยังก็
หอมขนาด หอมอ่ะ
ให้ตอนอยากกิน
เออ
กับตอนอยากนอนซื่อๆแต่นั้นก็บ่ให้
อืม
กับขี้
นี่แหละ
ตดหมดมือหมดเว้นแต่วานนี้คุณมาแต่ว่าบ่ขี้
ฟองเอาแต่ไปกินอีก
เอาอีหยังอืดท้องว่ะ
ยา เดี๋ยวโมเมนต์น้องโผน้องผง
อ่า อู้คักแต่เด้เนาะ น้องอู่ล้องชาน
ปานเดี๋ยวไอ้ดีจะได้
นั่นแหละ
แม่นยังได้ซับได้แสนนึงละได้นี่
แสนซับ
แล้วมันแม่นยัง โล่ เอามาได้ยังโล
อันยั่งยืนว่าเฮา
เอาไงโอ้รับโล่รับโล่
มาแต่อเมริกาพุ่นใดหั่น
ใบประกาศนียบัตร
เนาะแบบประกาศนียบัตร
ก็แม่นละวะรับโล่
ก็แม่นเลย ออกมาบ่หลาย
เฮ็ดท่าอื่นแล้วให้แม่นบ่
อืม
เอาท่าเฮ็ดซีนให้ เฮ็ดเดี๋ยวให้มาเฮ็ดซีน
มันมักที่นี่
สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel เนาะมื้อนี้มาพบกับซันนี่อีกแล้วเนาะเกียมสิไปหาออโต้อีกมื้อนึงทุกคน เพราะว่าตัวโทรมาบอกซันนี่ว่าให้ไปซื้อแบบ อ่าจืนกล้วยให้เนาะมันจะมีกล้วยดิบกล้วยสุกเนาะเพิ่นสั่งแต่ว่าอ่าร้านจืนกล้วยแซ่บมันจะอยู่แถวห้องการซันนี่เนาะก็เลยว่าสิไปไปแวะซื้อก่อนไปซอกซื้อแล้วก็จะสิไปหา ตัวอยู่เฮือน เห็นนั้นเอื้อยวันเอาเอาผักอันนั้นมาให้ก็สิไปเอามาเฮ็ดส้มเนาะตัวเอื้อยว่ามันหลายให้ไปแบ่งเอามามาคั้นส้มกินหั้นนะผักอันนี้หั้นนะเฮามาคั้นส้มนะทุกคนเวลาเฮาเฮาคั้นแล้วเฮามากินกับปิ้งซีนหรือว่าอ่าปิ้งสามชั้น ปิ้งปลาอีหยังนะมันจะแซ่บทุกคน มื้อนี้ซันนี่นั่งอยู่นี่ก็คือซันนี่นั่งอยู่ห้องการเนาะมานั่งกินลมชมวิวเนาะอยู่ห้องการนี่แหละเกียมสิเลิกเวียกแล้วเนาะจักหน่อยก็ออกไปละมันเริ่มมืดแล้วทุกคนเดี๋ยวนี้มันจะมืดไวเนาะเพราะว่าอันมันเป็นช่วงที่แบบว่ามัน สิหมดยามฝนเนาะ สิหมดยามฝนแล้วก็สิก้าวเข้ายามหนาวแด่หั้นนะทุกคนมันก็เลยว่ามืดแต่กี้หันเจ็ดโมงยังหันจะจะบ่มืดเทื่อแต่ว่าเดี๋ยวนี้หันมันมืดแล้ว ก็มีแต่ซันนี่สิพาไปเบิ่งเนาะว่าร้าน อัน จืนกล้วยแซ่บเนาะอยู่แถวนี้มีแต่ร้านแซ่บเนาะจะมีจืนกล้วยแซ่บมีร้านยอแซ่บมีหลายร้านเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อจักหน่อยไปเจอกันอยู่ร้านอ่า ร้านจืนกล้วยเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวซันนี่พาไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิมีตามที่เราต้องการบ่ เดี๋ยวเจอกันทุกคน ออกจากห้องการมาก็มืดโลดทุกคน มืดไวขนาด เขาจะไปเบิ่งอยู่ห้านนาไซเนาะว่าจะมีบ่เพราะว่า ก็บ่เคยมาซื้อคำปานนี้จักเทื่อนะ แถวนี้มันมีแต่แนวแซ่บได้ทุกคน แนวขึ้นซื่อ จืนกล้วยบ่หรือว่าอัน อีหยังยอบ่
นี่แต่กี้มันปิดแล้ว
แต่กี้อยู่ อยู่มุมนี้ บ่ว่ามันสิปิดละ
อยู่มุมนี่แหละ
น่าจะเป็นบอนนี่ ไปอีกหน่อยนึงมึงดูมึงเถอะ
เออนี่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 
นี่มันเปิดใหม่ทุกคน มันจะมีสองสาขาอยู่อันนั้นอีกบอนหนึ่ง บ่แม่น ฮ้านเสื้อมือสองไปอีก
โอ้มัน มันเปลี่ยนแล้วสิ
มันมันเปลี่ยน มันขึ้นมาหน่อยนึงนะใกล้กับอันนี้นะ
บอนนั่นนั่นแหละมันย้ายอีกแล้ว
ย้ายไปอีกละ
อืม บ่มีละ
โอ้ยบ่มีละ ไปเอาอยู่อันนั้นก็ได้
มีห้านหนึ่งอยู่นี่แต่บ่แซ่บ
อยู่ค่อยอัน อยู่ค่อยโพนต้องก็มีคือกัน เราจะขายตลอดอยู่
นี่ห้านนี่
ไปไปไป
ห้านลอง
มันปิดแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปซื้ออยู่ค่อยโพนต้องก็ได้ตัวนั้นก็แซ่บคือกัน ทุกคนแถวธาตุหลวงเนี่ยนะ ของกินแซ่บถ้าหิวข้าวมานี่หมดเงินหลาย ขนาดบ่หิวยังเบิดเงินหลายแล้วแบบว่าของกินมันหลายแฮงค่ะนะทุกคนอันใดก็หอมอันใดก็เป็นตาแซ่บ ทางนี้แม่นทางไปโพนเค็ง นี่จะมีอัน ปิ้งจังซี่ได้อยู่ลาวนะทุกคนจะมีปิ้งเอ็นบ่ฮู้ว่าอยู่ไทยสิมีบ่เนาะ ปิ้งเอ็นแบบนี้ อยู่หน้าวัดอยู่อีหยังแบบนี้ นี่ทุกคน ผู้มีทอดมันฝรั่งได้บักหลายๆเนี่ย นี่ เพิ่นหาก็ทอดใหม่ๆเพิ่นว่าให้ซีมก็ได้เพิ่นว่าซีมก่อนก็ได้ เดี๋ยวสนิสนิเอาอันนี้แน่แล้วก็เอาปนกัน ไปซื้อมาแล้วทุกคน แล้วก็ซื้อทอดมันมาซีมได้ถ้าแซ่บจึงไปซื้ออีก ซื้อตัวถุงน้อยมาซีมเบิ่งทุกคน ตัวนี้เป็นทอดมัน มันญี่ปุ่น มันด้างเนาะ มันด้างคืออยู่เฮือนนั่นแหละ ตัวสีส้มนะก็แซ่บอยู่
ไทยจะเอิ้นมัน มันแก้วมัน
เบ้าก็เอิ้นมันด้างคือกัน
เนี่ยไทยจะเอิ้นมันดัง
มันแก้วก็คือมันอันมันเผาของหัน
มันเทศเลย
อืมมันเทศ มันเทศ
มหาลัยเอิ้นมันดัง
<laughs> ไทยก็เอิ้นมันด้าง เอิ้นน้ำกันซะ <laughs> เข้ามาเฮือนแล้วฝนตกยิบยับยิบยับเนาะทางเข้าเฮือนยูทูบเบอร์นี่กะ สวยงามขนาดไหน เบิ่งนี่ เป็นขุมเป็นบอรถไผมาทางหลังค่ะ เดี๋ยวโทรหาแม่ก่อน โอ้มื้อนี้เงียบบ่มีไผมา เมื่อนั้นคนเต็มเลย
มันมาสู่ขาไปเลย
เออมีอยู่คันหนึ่งรถไผบ่ อ้าวก็รถตัวหั่นแหละเนาะ รถตัวกับรถแม่ ทุกคน มาฮอดละนี่ ตัวเฮ็ดผัดขิงแล้วบอกมาเบิง บอกมาซีมซะดอกกะแซ่บอยู่เพิ่นกินแล้วตัวกับแม่จานกินแล้วเหลือแต่แม่เหลือแต่แม่ซุปเนาะบ่กินเนาะซันนี่ก็สิกินหน่อยนึงแล้วก็สิไปเฮือนละเพราะว่าก็เจ้าสั่งเครื่องทุกคนสั่งเครื่องแล้วก็สิได้ไปตัดเครื่องสิได้ไปหยิบกระเป๋าหั้นนะเออ
กินกินอะไรดิ
เออ
ปิดลำโมง
นะ
ห้าโมงนี่เอามา เลิก
นี่ทุกคนมาฮอดแล้ว
มือได้ยังพูดเย็บอีกแบบ
พากันมาซีมมัน
มัน
อีหยังก็
โอ้
หอมขนาด
ต้นหอมอ่ะ
ซีมจืนกล้วย
แต่ละเป็นตาไปให้คนอื่นดีกว่า
ถาม ถามก็จะว่าขิวบ่นี่โอ้ยซีมก็ได้
บอกหอมหอม
อ่ำเฮ็ดใหม่ๆ
อืม
กินกินได้อยู่บ่เป็นหยังอืม
ได้มัน
มัน
มัน
อันนี้ซุก
มันเป็นกล้วยด้วยเหรอเนี่ย
อืมอันนี้ซุก
อืมเอาเอานี่ให้อู้เอา
มันมันมีน้ำมันเนี่ยมันแฮม
บ่อันนี้อันมันอันนั้น
มันดิบ
มันดิบละอัน
มันแฮมคอ
ขายยาก
วิ่งเดียว วิ่งเดียวได้หรอ
ขายยากมากอะ
หอมเนาะไว้ดีเนาะ
คันแซ่บแล้ว
อันนี้แซ่บไปอู้หอมใบเตยขนาด
อืมเออเออได้เอา
นี่มันหนึ่งบอก นี่มันหนึ่งได้หรอ
อืมหอมเนาะ
หลายพุทธิก่อนหนึ่ง
บ่หลายอ่ะ
ตัวนี้บ่แซ่บเท่าตัวเมื่อกี้
กิน
อยู่นครเลยต้องแฮมกินนะ
บ่อันนี้มันเป็นกล้วยบ่เป็นหยัง
โยเป็นหยังดอก
คนกันเดี๋ยว พออยู่น้ำแม่ผมเป็นเด็กค่ะแค่คอไอ
กล้วย
สมัยตะกี้บ่ให้กินดอก
ที่จริง ที่จริงคอยไปรักกินแกนตะเวนน่ะ ไปรักตกมันแค่คอแต่
โอ้เป็นนายตะเวนแต่เฮาบ่เป็นในเฮาก็กินในตะเวนเฮาก็แห้ง
อยู่บ้าน อืม
ไอ้แท้ไอ้แท้แต่แต่เพิ่งเกิดว่าไอ
อยู่บ้านหันให้กินแต่ข่ากับเกลือ เกลือหันแม่นเกลือดำๆ
แซ่บเนาะ
เอาใส่กระโปรงของข้าว
แซ่บแซ่บว่ะ
เออไปลาบ
ตัวเผาตัวเผา
เออไปลาบบ้านก็มี
ของตุ้ยสั้นดีอันตัว
อืม แต่ว่า ให้ให้ จุ่มละยิบละยิบ
เอาอย่างบอกเอาจานเหมือนเธอคักแน่ก็
เพราะไหนไอ้นี่ถุงหนึ่งไง
อันนี้สองแสนนี่แสนหนึ่ง
อันนี้ สองแสนอันนี้แสน
อันนี้โลหนึ่งอันนี้สองโล
เอาจานเหมือนเธอไป กินคักแน่บ่
อ่ะกินเหล้า
อ่ะกินละบ่
ยังไม่หิวเขานี่
แม่น
จ้าเอ๋
แบ่งเอาได้เลยเอาพัดเอาอย่างมากินเลยกินกับข้าวเหนียวกันเลย
เอ้า
กินไหน
อีแบงไปสิเด้อ
แบ่งมากินอยู่นี่
เอามากินนี่เธอว่าเขากินน่ะ
เอาแบง เอาหาผ้าขาวมาตั้งนี้
มันก็หามาละแบ่งจากหมอมา
เออ ว่าแบงมันไปตักมาสิโอ้
โอ้
ขึ้นมาพูดอีมาอีก
เออเปียกหมดเลยผมหวน
อ๋อ
อ๋อเออเพราะว่าน่ะ
มาแล้ว
บ่ต้องบ่ต้องปิดหลายเลยอูตุ่มขึ้นอีกเด้
แมน
ผ้าน่ะเบยออกต้องเหือออก
เล็กหน่อยมันห่อนก่อน เราตกแล้วมันตกบาง
แม่ว่าคันมันหนาวเวลา มันหนาวมัน
ท่งตีนก็ท่งตีนมือสองยามเด็กก็
ๆยังมันนุ่งโทรงเลยสิ
ยามเด็กก็เฮียอยู่
ฮะ ยังมันนุ่งโทรงเลยสิเนี่ย โชคเนี่ย
โซ่ก็บอกงี้เยอะพุ่น
นุ่งกระไดแบบนี้นุ่งทรงเสื้อนุ่งทรงขายาวเลยนะ ทรงตัวนี้มือ
โอ้แบบเอ้ยโซ่ขายาวเอาโซ่ขาสั้นนะนะ
โอ้มันยาว โชคขาสั้นเด้
เอาโซ่ไอ้ก็อันนี้ยาวเอาตัวสั้นนะนะ ตัวซี่มันมีโซ่มันนะสีข้าว
มือเดินเนาะอันนั้นอีอันนั้นเนาะอีร่อนเนาะไฟดิ
คำพูดเท้าเฮาน่ะนั่งไฟได้แล้วล่นไว้เหมือนว่า
ไล่จางเว้า ไอ้หน่อยอีร่นเส้นแม่มันนั่ง
อืม
ว่าผู้เฒ่าเว้ากันยังวะ
ผู้เท้าก็ยังว่า
ตั้งเว้าไป เออ แม่นั่งไฟจะมาลูกใส่มือล้นแบบนึกแต่ก่อน
นั่งไฟบ่ได้ลูกก็สะพือแต่นางล่น ตัวทุกอย่างนะ
อืม
พากันเลิกการแล้วมาพี่เลยบ่ไอ้ค่ะ
นั่นแหละ
ไปก็ก็ ไข่ไหมคะ
มักไปมาลูกตัวเงินกับปูนะ
ย่างนั่นแหละ
เออเดียวเลย
มาแล้ว
มาจิ้มมัน
อาโต้ ตากดขัวหันเนาะเป็นน้ำอันให้ละ
ดู ดูมันนอนสิเลยจำ
อืม
ให้ละบ่อันนั้นที่เนาะ
พอหนูควันโอ้แล้วเนี่ยแม่ก็เห็นเด้เนาะ
ให้แล้วบ่เซ็ตเนาะ ว่าเขาเอาสีเมืองแหละ
อืม
เอามาเอฟเลย
เออ
ให้อูสอันกวดพยัญชนะเหรอ
เออกูกวดก็ได้
จ้อยว่าคอยว่าแล้วนะเฮ้ยเจ้ากวดนี่คอยว่าแล้วนะ
อาคารกวดก็คือกัน
ไปสิ
ไม่เอกไม่โทนี่ละเว้น
เขียนผิดนี่ถูกดี
คือว่า
เขียนให้มันถูกแล้วว่าบ่ถูก
อืม
เหลืองเนาะ คือว่าเอาแนวทางว่ะ
เหลือง โบมันตั้งเป็น
บอมันอย่างอีหายดีแดงอะไรนึงเหรอนะ
แม่นว่ะ หน้าแดงแล้วเนาะ
เอ้าเอาย่างไปทิมสิแล้วก็มาเทบดี
จักแล้ว
ไปเอาไป
มึงโซ
นี่ นี่
เบิ่งเครื่องไอ้ตั้มมาได้ดิ
เออ
นางซันนี่
อะเด้อ
ไปเอาย่างมาอีก
จ้า
เบิ่งแม่ไอ้ค่ะ
นี่ล่ะ
เออ
นี่อย่างนั้นนะ
โลยูทูบ
โล โลเงิน
อืม
โล ยูทูบ
ได้เส้นซับ
ซับทวี
นี่เดี๋ยวข้าวเจ้าเขา
เจ้าบ่มีมีแต่ข้าวเจ้าอยู่ตู้เย็นแม่ซุกเขาแหละ
หัวมานะ
อืมไปอุ่นเอาบอขันกิน
กินข้าวเหนียวซะเนาะ
เออกินละ
ในตกหมูนี่นะนี่ เออนี่เนาะ เป็นกินเหล่ากันนะ
อืม
ดี
นี่ออโต้กินนมแล้วแล้ว
กินนมแล้วนอนแล้ว
นอนเรียบร้อยแล้ว หน้าดีเลยเด้เนาะ
ดีแล้ว
เข้าแถวน้ำตำเจียวสบาย
นี่นี่นี่
อืม
เจียวกับตั้ม
เออนะ
ตั้ม
โอ้
ให้ยังให้คือเก่าที่ให้คือเก่า
ให้ให้ตอนอยากกิน
เออ
กับตอนอยากนอนซื่อๆแต่นั้นก็บ่ให้
อืม
กับขี้
ที่แหละ ไม่ได้เมื่อกี้
ตดหมดมือหมดเว้นแต่วานนี้พุ่นมาละแต่ว่าบ่ขี้
ลูกปอมันเอาหน่อยกินตีตื่นดิ
เอาเอียงอืดท้องว่ะ
ยาน้องผงน้องผง
มื้อ
น้องผง
อ่า
นี้กิน
นี่มันมันย่างยากอันนี้แต่ว่า
อืม
พวกน่ะ
ซื้อ
บอกนะมันเอหมดว่า
อืม
อันเอาผู้หน้าได้ผู้หญิงว่าอัน แบ่งให้ไอ้นี่ผู้หนึง แล้วบอกต่อ คันได้อันน้องผู้หญิงละไอ้ต่อไปอยู่นำปานีเนาะ
อยู่ข้าง
ไปแล้วนำก้นลุงคานแล้วเป็นลูกลุงคานคือลุงคานเลย
คือกันเนาะ
คือขนาดโลน้อยลง
อีแม่บอกเอาแก้วมาจำหน่อยสิ
บ่
เรามาเผ็ดคน
เขาจะว่าปี
น้อย
น้ำปลา
สองพันยี่สิบสี่
ลงว่ะ
สีดำดิบเลยนะเอาแซ่บๆสีฟ้าปลาสีดำ
แล้วเขาปรับใหม่เออ เขาปรับใหม่ให้มันน้อยลง ต่อสองพันสาม
มา
อู้คักแท้เด้เนาะ น้องอู่ล้องชาน
ปานเดยดีจะได้
ท่านละ
แม่นยังได้ซับได้แสนนึงละได้นี่
แสนซับ
แล้วมันแม่นยังอ่ะโล เอามาให้ยังโล
อันยั่งยืนว่าเฮา
อันยังยืน
โอ้รับโลรับโล
เป็นประกาศ
มาที่อเมริกาผมได้ค่ะ
ใบประกาศนียบัตร
เนาะแบบประกาศนียบัตร
ก็แม่นละวะรับโล
ก็แม่นเลย
โอ
คักเด้เนาะ
้แม่เออได้แสนนึงละได้ฮัน
อืม
แม่
เทียบเทียบว่าแม่นนั่น คือโรงเรียน
มามามากิน
งาม
ใบละได้นี่
เออ
ไปสุดกับผู้ใดได้คันเราเรื่องกิน
อันนี้ราคาเท่าไหร่นี่อู
แสนห้า
แต่คักเนาะ
อืม
ท่าท่านอนตอนนอนนะเต้ได้ขนาด
อ่า
เออ
เอาเฮ็ดท่าอื่นให้เอาท่านี้ละมิด
อ่าเทื่อนาแล้วแม่ลูกเจ้าไม่ยิง
ป้าเขา อันผู้หน้าได้มีมีหน้าที่เลาะแต่ละห้องนะเฮ็ดพอแล้วก็จดซื้อจดซื้อบ่วนห้องมาบอกไล่
อืม เฮ็ดท่าอื่นแล้วให้มันบ่
เอาท่าเอซีให้ เฮ็ดเดี๋ยวให้เอาทำไมเอซีละมิด
ล้างเราก็ได้
เอา แต่มันกระจายท่าคนละเฮ็ดจังซี่อยู่
เออน้ำลึกอีแม่นี่คือ
อยู่กระเป๋านี่ล่ะ
มากินบะลึกไปก่อนขาเจอแฮง
ลึกเมียง
อืมตอนเยอะกินข้าวกัน
อัน
แต่ก็เบิ่งนามสกุลข่อยดิ
ค่ะ
สีเมืองหั่นติ
ป้าดิค่ะกินข้าวก่อนข้าว
เออ
โอ้ย
เอาเพิ่นอิ่มและเด้
นำก่อนโอ้ย
อันนี้สี่เมืองยังใคร
บ่ เพิ่นกินแล้ว
บ่มี
จับอยู่เงินขวด
พระเอกเราเป็นเมือง
เมืองอืม
เมืองเมือง
ไปเอกออก
เมืองเหรอไปทางได้นี่ปะ
ตัวในอู้ควรพยัญชนะสระพยัญชนะ
ใช่แล้วแล้ว
ตั้งเดี๋ยวบอก
ยัง อีกสิบ
ลิควิดลิควิดเนาะ
อีกสิบปีเจอกันโล YouTube
เออว่า
แสนซับ
แต่ได้นี่เป็นเฮ็ดไปเฮ็ดมา ว่าเม็ด
สิบปีก็บ่ได้แล้ว
อีกสองปีได้
เดือนละคลิป
อ้าว
เดือนละคลิปอ้าคักเด้เนาะ
อืม มามามากินข้าว
ไปล้างมือมากินข้าวไหมของแซ่บ
ล้างแล้ว ก็โม่หรอ
ๆสีเมือง
แต่นั่งทำ
เอานั้นออกแล้วแม่
มาจากเมืองหลวง
ดึงอันออกก็ดีแล้วแม่
ดึงเอาออกดีๆคำ
แสนห้ากะ
เปลี่ยนอีกละลูกก็ข่อยอีกละ
คักละบ่เนาะ
มาสวยที่บอก
พอ
ให้กินไปกินมานั่นทายยากนะ
ของเบ้งก็
บ่กินแล้ว
เบ่งใช่ไหม
กินพอยายา
มาเด้อกินข้าวน้ำกัน กินอาหารพอออโต้เฮ็ดตั้งแต่อันมีลูกนี่
บ่ได้ไปครอบมัน
แต่กินแซ่บกว่าเก่า
ไปตัว
หืม
ไปครอบเท้าแม่เท่าได้ไหม อืม ในร้านเราเด้อร้านออโต้เด้อทำไงมันสูง
นี่มีกระคอบ่เด้
ว่าหาก็มาครอบเนี่ย
อืม
อืมไปลืมเสร็จ
มันก็เท่ากันแล้ว
เลนโอ อีแม่โอไปครอบ
อืม
เราจะไปเกิดเลยประกอบเลยอยู่
ตัวแหงเราสิไปสิมาเนาะผู้นึงผู้นึงอยู่หงสาเอิญไปผู้ผู้นึงผู้นี้อยู่เวียงจันทน์เอิญมา
อืม
จันงูวงไปกินเขา
เฮ้ยแกบอก
มันเลิกว่าเออขึ้นมาก่อนมาก่อน มากินเขาก่อนจัง คันทอดย้ำมันบ่ทัน อีลาเด้อมันเยอะเด้อ
เอาเขาเฮ็ดตลอดเขาเวลา ไปกินอยู่คนกัน
แม่ไปกินน้ำอีลาแล้วมันเยอะเสนออันของก้อยนี่ได้กินรวมหมู่
อืม
กินรวมหมู่นี่แล้วมันกินแซ่บดี
บ้านเฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นผ้าเป็นอันนั้นเนาะคือซำเหนือเฮ็ดเนาะแม่เนาะ
เฮ็ด บ่ได้ไปเฮ็ดกล้วยเฮ็ด
เนาะ
อืม
เฮ็ดกล้วยเขาว่าเฮ็ดมืออันเขาสร้าง
เขาจะ
เออ
เขาสลากกับเขากำลังดินเลย
มือที่แห้งที่เขาก็เฮ็ดอันค้า
แม่น
ไป
อยู่เฮือนหั่นอันแม่คานเฮ็ดละแม่นอัน เฮ็ดมืออันวันที่สองหั่นนะแม่นหยัง
มันสิบสี่ มันสิบสี่
เขาสลากปะเขาน่ะ
ไอ้ค่ะนี่เกิดอยู่ซำเหนือหรือมาเกิดอยู่เวียง
เขาก็ดับดินนะสิ นั่นเขาทอดเลย
เรียน
อยู่เวียงอ่ะแสดงว่าแม่พ่อแม่ย้ายมาติโดนอะไรซำเหนือ
เดี๋ยวซีเขานั่งด้วยสินะ
มาแต่สาว
โอ
มาแต่เป็นสาว
้
มามากิน
เราอยู่บ้านหรืออยู่ซำเหนือ
แม่อยู่เวียงไซ
เออ
พอเราอยู่อันเชียงข้อ
อ๋อ
นายกันนั่นน่ะเนาะน้ำท่วมน่ะเนาะ
อืม
อันยู่รถไปน่ะเราจะเป็นกบหัว
ท่วมเนาะ
อืม
อื
อืม
ม
ไอ้ค่ะยังไม่เคยไปซำเหนือวะ
นำมาแต่สิได้ไปเฮ็ดดอก
ไปเท่านึง
ไปเที่ยวนึง
น้ำซ้ำ
ฮอดเวียงไซ
น้ำซ้ำ
น้ำซ้ำมาตัวเองน้ำ
น้ำน้ำไม่อย่าง
น้ำซ้ำ
น้ำน้ำซ้ำ
นั้นนั่นน่ะห้องหั่นน่ะ
น้ำซ้ำ
ห้องหั่นน่ะ
น้ำซ้
บอกขึ้นมาไม่เขา ก็มาซื่อๆแม่น้ำมันก็ได้เยอะกว่านั้น มันมาแต่จีน
ำน้ำเดือมน้ำเดือจานน้ำซ้ำน้ำซ้ำน้ำซ้ำน้ำซ้
อืมน้ำซ้ำมันเร็วกว่านั้น มันเป็น
น้ำซ้
เขาแบ่งมาซื่อๆนะเขาขึ้นห้องระบายทอนี้นึง
เอ้ยแม่ก็ยังยัง
ำอ้าวไม่ก็
นี่น่ะเขาขึ้นห้องระบายเป็นอันท่าเมืองขนาดแกบ่แม่นน้ำซ้ำ
น้ำไหลดีดีเลยนะน้ำซ้ำนี่แหละ
น้ำซ้ำมาแหละแม่น้ำซ้ำแท้ๆมันบ่ได้ง่ายใด
ำมันน้อยแต่เมื่อเขาไทยอะคลิปมันอะแต่ว่าน้ำทะลัง
ไปเบิ่งไป
อยู่ทางเชียงของ
มาอย่างนั้น
มันแบบเยอะเนาะ
เสียงคอบ่มีน้ำซ้ำมันบ่ได้ผ่านเสียงคออันนั้นน้ำ
น้ำเรียบเลย
น้ำ
ม่า
เออน้ำมาน้ำมา
น้ำเออน้ำมา น้ำมาเนาะ
น้ำมาอร่อยไกล
ตามเมืองเรียบมาไปพูด
เออสามเมืองเรียบมาดิ
มึงแอร์ซุปคอซุปเบาเลย
เออ น้ำซ้ำแล้วแม่ไหลมาจากซ้ำใต้พุ้น ซ้ำเหนือลงซ้ำใต้
ตัวหมูน่ะเนาะมันไล่มา
ยับเขามอได้เลย
หัวน้ำซ้ำแทนเป็นน้ำห้วยน้อยหนึ่งนะแต่เขา
มันน้ำตัวหมูไล่มามันห้อง
เขาไปซ่อนแล้วตัวเนาะ
มันมันห้องมันตายแล้วมันตันมัน
เขาเออเขาไม่ได้ไปนำเจ้าเขาบอก
เออ
เดินไปมันขึ้นบ่ได้ไง
อืม
เฮ็ดคลิปเราสูงตัวนี้นะ
อืม
เราสูงให้
อืม
ก็จะเป็นบ้านเราสูง
อืม
มันก็ท่วมสูงแท้สูงว่าเนาะ
ของเขาเนาะ
เห็นอัน
เหือนนี่ก็จะว่า มันซอกข้างเหือนนะจนว่า
เนี่ย เมืองไทยอย่าเอาจำเดินเนาะบ้านเขาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ
เหยียบก้นเยี่ยมเลย
อืมเมืองไทยแห่งหนัก
มีเสียงลายนะคนมุ
เออเชียงราย
เสียงลายนะ
เดี๋ยวนี้ลงมาลำปางลงมาเนี่ยแล้ว
เรียกปลาเป้าเลยเนี่ย ออกเสียงลาย
เวียงป่าเป้าก็เป็นมองเฮาไปหันตัว
มันไปบุกทางเหนือแต่เดียวเนี่ย
มองน้ำพุฮ้อนหันตัว
อืม
ไม่ทำอะไร อืม
มินิมาร์ท
ทางเหนือทางมีผู้ไม่ผ่าเนาะ
มินิมาร์ทห้านอันห้านลุงของเอฟไฟหัน
เชียงใหม่เชียงรายดี
เอฟไฟโทรมาว่าใหญ่ก้อนเซเว่นว่าซั่นไปหมดเลยมีแต่เหล้ามาแต่แบรนด์แบรนด์มาแต่นอกเสียหายละ
เออ
เหล้ามีแต่ขวดหนึ่งสามสี่พันบาท
อืม หมายจบ
คนที่เสียดายที่สุดเป็นลุงเด่นเนี่ย
เออลุงเนี่ยไปไปถ่ายคลิปแล้วไปเก็บไปล้าง
เจ้าของห้างก็เสียดายอยู่แต่ลุงเด่นเสียดายก็หมู
<laughs> บอกว่าลุงเนี่ย
ของมักมันบ่
อืม
เรื่องตุยทุกตัวถอดหอยแมงภู่
เมื่อแหละหอย
อืม
มาแข้งเรายังหอยมันผู้
มาแข้งนะเรียบร้อย
ไม่แก้วเนี่ย
อืม มันผู้ก็ยังดิบๆอยู่
เนี่ย เออมันสุก
มันก็เฮ็ดกินอย่าง
ผัดไม่แซ่บ
อืมกูว่าแม่นหูสิบ่เก่งเบิ่งบ่แม่นครับ
อันนี้ก็แซ่บ
ครับรู้
แต่ตัวอันเฮ็ดกินบ่เค็มแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นตะกี้ก็ยังรู้สึกลดจ้ะ
มันกระบางมืออะไรบางมือเข้มบางมือบ่เข้ม
ย่างอยู่ดิ ย่างอยู่จริง
ยัง
อืมกินเนอะเรื่องแรกเขาจะมากันจับมันบอก เพราะเพราะว่าเราสิใส่บ่นางยังยาก
เดี๋ยวยากจะเอาอีกปันหนึ่งเยอะ
อืม
เออว่าเอาอาศัยค่อยพอ
เออ ไม่ให้ละแม่
ย่าแล้วมันให้แล้วก็มันก็มี
อืม กินอันนึง มากินข้าวเหนียวซอยเด้ อืม มื้ออื่นนึงบ่ได้หรอกอันนี้อันนี้
ใบแห้งแล้วกินไปนี่ เสียให้เดี๋ยวโอกินโอ โอ้โหนี่เลยมืดเหรอ
อืม บ่หมดบ่ได้กิน
สื่อเมื่อมันติ๊กๆอ่ะอ่า
อืมนั่นละบ่แม่ว่าน่ะกินคุบกินขวดน่ะกวดเบิ่งตู้เย็นก่อนว่ามีหยังบ่มีหยังบ่มีน่ะจึงเอาไปซื้อ กวดเบิ่งเด้อดิมีหยังแด่ ไปซื้อน่ะเรือมีหยังหลายๆยังซื้อมาอีก หรือว่าเราบ่แม่นเอาไว้ลุ่มเน่าเหม็นกินซะว่า หมกแล้วคันบ่สดแล้วบ่แซ่บอืม
ๆใส่ใบกะเพราในบัดนี้ตัว
นี่เจ้าให้กินก่อน
เด้อ
อันนี้
อืมผัก
ขิงเบอร์ขิง
คือแบบนี้
หอย
คอยห้อยมาช่วย
มื้ออื่นไข่มูนนี่มาเดี๋ยวได้มาอีกบ่นี่
มาแรงไหน
ตอนแรง
มาตอนแรกน่ะ ก็อย่างคือของกิน สามารถ
โอนให้เนอะสามแสน บ่ทันแล้วเขากดปุ๊บเจ้าก็บ่กดก็ได้
โอ้ยเป็นไรเนี่ย
กดเราเออบ่บ่กดก็ได้
มันก็ว่าให้ทานให้
เออ เจ้าก็เจ้าก็บอกว่าเอออันบ่มาแต่ไว้บ่ได้ได้แล้ว
เออเดี๋ยวละ
กดปุ๊บบ่กดก็ได้
เออก็เบิ่งกันมาบ่เตยกด
เบิ่งอันนี้อยู่บ่กดก็ได้
เออ มาเตยกดตันเด้อก็ว่า
เบิ่งพวกไอ้ตั้มนี่แต่หัวเนาะ
ผมน้อยน้อย
หมอโดนจุกลง
อาบน้ำเท่าไหร่แม่มันเฮ็ดทรงผมอะ เฮ็ด เฮ็ดแบงผม
โอ้โหออโต้มีเมื่อทางล่างนี้เลยทางหน้า
คือทางน้ำ
มันมันอีเป็นหัวแดงแม่ประตอมนะมันน่ะบักอันนั้นตาม
แมน
เนาะ
เนาะ
ประตอมกับอุ้ยผม
ต้อมกับหัวแดง
หัวคือบักเกอร์อันอันไอ้ไอ้ตั้มมันทำไมเนาะ
เกอร์กับแดงหัว เกอร์ตัน
อีตู้
แดงก็ผมก็
อีตู้ยังน้อยน่ะอันไอ้นี่
แดงแดงคนหู
แดงคืออันนั้นเลยดังแม่แม่ขาวๆแล้วค่ะ ดังแม่แม่ขาวๆแล้วก็ผมสีแซ่บๆมัดหน่อยนึง สามปีแล้วผมมันยังซ้ำนิ้วก้อยนะมัดนะ เอาไปบุญกินเกียงนี่ได้เรื่องเลย ปล่อยทิ้งอยู่ฮันนี่ มูลูกเลย
เห็นเขาจะฝากอัน ขนมมาให้ด้วย
อืม
แท็กเกอร์ป่ะ
อืม
แม่แม่เพิ่น
เห็นมีหน้าลง
อันนั้นแม่ แม่เพิ่นอันส่งวิดีโอมาให้เบิ่งกับอัน เดี๋ยวนี้อัน
คือน้องออโต้
อยากนุ่งเครื่องอัน ไปโรงเรียนอะบ่อยากนุ่งชุดธรรมดาแล้วอยากนุ่งชุดนักเรียน
พูดเลย
ไทเกอร์
ไทเกอร์
ลากไปค้นเครื่องไอเบอร์ดี้ฮันได้ส่งเก้าไอเบอร์ดี้มาสามตัว
เจ้าเว้าเพิ่นก็ฟังอยู่ได้เนี่ย
เออของลูกมาซื้อทวีซับ
อันนี้เพิ่นว่าซับทวี
เอออันนี้ซับทวี ของมันเกิดเมื่อวานนี้
หมู
อืมมู่เรียนนำกัน
เอาง่ายดิ
บ่ง่าย ยังบ่ได้
บ่ได้เลยเหรอ
ยังบ่ได้ก็สิได้แหละ
ยังบ่ได้
โดดยาก
มีเงินพุ่นละจึงได้
โอ้
เราต้อง
มีเงินจังใดบ่มีเงินก็ได้
เราต้องได้ใช้เงินได้สิได้นี่นะ
อ๋อ
นั่นเด้อมีเงิน
มันอยู่ดี
เขาเขามีผู้นึงเขาก็ได้เลขสามสามสิบแปดสี่สิบหรือว่าถูกมี
อืม
เขาก็ได้บ่
อืม
น้ำนมลายละติ
สิเอาบ่เกินสี่สิบปี
ได้ น้ำนมได้แล้ว
โอ้ตายละ
จะมีไหวบ่มือมือที่แรกนั่นมีน้ำนมไซเนาะ
อาเธอ
มือที่สองมาน้ำนมไซละ
อาเธอ
เออ
แล้วก็มีเลย
กินยายัง
อาเธ
อัน
ก็ลูกค้ามา
อ
อันการลูกค้ามันแม่สู้กับมาเซอร์เฮ้อพันนะ
ฉันเอ็นหน่อยเหลืองถ้าเธอกินน้ำลาลา
เพื่อกินน้ำละลา
อืม
นี่ยาตัวนี้น่ะอยู่
มามามิวว่ะ
มามา
เนี่ยเขาก็บ่ได้ขี้ให้ได้นี่นะ
คุณเจอเขา ใส่
เวลาอัน
กินตัวนี้แหละมันมื้อกินแรง
เฮาบ่อุ้มก็ดิ้นไปดิ้นมาเพิ่นหักลิ้นเอง
ต้มน้ำต้มน้ำกินละ
อันต้มน้ำนี่
เออแต่เรา
นี เกิดวันศุกร์สาวกันยาท่านี่เพิ่นจัดเองเด้นี่นะ แม่จานว่าเอาท่าอื่นก็บ่ยอม
ท่าอื่นละให้
เอาท่าอื่นเราให้ เอาท่านี้
ท่านี้ละมิด
<laughs> ท่านี้ละมิด
แท้จริงลืมใส่ชื่อไอ้คานเนาะไอ้คานและกัญญาคานเลยวะ
เออ
อันนี้สุกัญญา
สุกัญญา
เออเพราะว่าเกิดวันศุกร์
เออ ไอ้คานละเกิดอันอหย่างก็วันอังคารเดือนกันยาซื้อกัญญาคาร เอื้อยละเกิดวันพฤหัสซื้อหัตถพวัน เออน้องเราเกิดวันพุธซื้อพุธสดี เอาตามวันเกิด แมน
มีแค่ซื้อมัน
พุธสดี
แม่
เกิดวันพุธ
เกิดวันพุธผู้หญิงนะ
แมน
ฮะ
เดหัตถวัน วันพฤหัสเด อื้อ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 เดี๋ยวมาพร้อมกันเลยนี่นะ
อันนี้ไม่ได้เคยเห็นนะในพิมพ์แก้วเนี่ย กินเนี่ยที่
เกียมกลับแล้วทุกคนมาเอาผักอันนี้ไปคั่นส้ม มาไว้กินเพราะว่ามันหลายโพดตัวนี้หันให้แม่จัน ให้แม่จันคั่น อันนี้หันสนี่กับสตีสิปั่นกัน สตีหันเพิ่นคิดเมนูไว้หลายเมนูแล้วเพราะว่าเมียเพิ่นมักเนาะเพิ่นก็คิดไว้เฮ็ดเมนูตำแจ่วบ่เฮ็ดอันนั้นอันนี้ใส่จุ่มจีน หลายอย่างส่วนเราซันนี่สิไปคั่นส้มเนาะออโต้
ดังเพิ่นโมดี
กลับกันเด้อ
โดย
กลับกันเด้อ
ขอบใจ
มื้อหน้ามาหาอีกเด้อ
เป็นแต่ฟัง
เนี่ยฟังอีกได้นี่นะ
ฟังแล้วก็เลี้ยวไปอีกเลย
แต่บ่ทัน
มื่นตาแม่ออโต้เห็นไหมเนี่ยออโต้เอ้ย
มันเรื่อง
เห็นไหม
มันเรื่องกับไฟได้กิน
เออ
บ่เรื่องกับบ่ได้เห็นเนาะ
เอ้ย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 
จะมันคือผู้ใดเนาะมีมือบอก
คือโตย
คืออูนะคือตัวนะ
ผสมกันนะ
ผสมกัน
อ่า
ดีแม่ซุก
นะเชื่อ
อืมบางๆซะนะ
อืมตีนตีนยาวตีนนั้นอา
ตีนยาวตีนอา
ตีนยาวตีนอา
ก็ไปบ่
อืม
ก็ตั้งที่ดูดิ
เออก็จะถามหาอัน คือบ่เห็นพอสด เดี๋ยวนี้เพิ่นว่า
สดไปเวีย
พอสดไปเวียกอยู่อัตตปือ
ดีมาแล้วมือเพิ่นไป
ก็จะถามคือบ่เห็นพอสดเนาะ
บ่อยู่แล้ว
พอสดบ่อยู่ไปเวียกอยู่ใต้ออโต้คือคือแบบว่าอันนอนตื่นแล้วยังเหงานอนอยู่หั่นนะ
เอตาลอย
เออ
ผมมันดำเนาะ
เออแต่ว่าอันหน้าผากเพิ่น
ๆก็มีทางล่างทางหน้า
ทางหน้าบ่มีกำลังสิ
แดงแม่ทักหลัง
เออ
ดำไม่ได้มันกระดำไม่ได้
เออก็เริ่มเนาะ
แต่ว่า
ออเจอเอ้ยเออแมน
เป็นน้อย
เท่ามาก็เป็นเด็กน้อยอีกไอ้ปง บ๊ายบายบ๊ายบาย
โค